แนวทางการเลี้ยงปลาหลดในบ่อปูน 1. เตรียมบ่อ บ่อที่เลี้ยงเลือกขนาดตามพื้นที่ตามความสะดวก บ่อใหม่แช่ต้นกล้วยหรือน้ำส้มสายชู 3-5 วัน จากนั้นใส่ทรายสูง 5-10 เซนติเมตร เติมน้ำสูง 50 เซนติเมตร ใส่ที่หลบซ่อนและพืชน้ำเลียนแบบธรรมชาติ เปิดออกซิเจนในบ่อตามมุมบ่อทั้ง 4 มุม 2. ลูกปลาหลดที่ใช้เลี้ยง ลูกปลาหลดอายุ 15 วัน ขนาดจะประมาณ 2 นิ้ว ซึ่งจะเริ่มมีลวดลายให้เห็นชัดเจน จำนวนเท่าที่หาได้ อาจทยอยปล่อยลงไป 3. การให้อาหาร อาหารที่ให้ปลาหลดอายุ 15 วัน จะเป็นไรแดง ให้วันละ 3-4 ทัพพี วันละ 1 ครั้งในช่วงเย็น ให้กินไรแดงไปจนอายุ 45 วัน จากนั้นจึงจะเปลี่ยนอาหารเป็นหนอนแดง ให้กิน 2-3 ขีดวันละครั้งในตอนเย็นเหมือนเดิม จากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นอาหารที่ใหญ่ขึ้น คือไส้เดือน 4. เปลี่ยนถ่ายน้ำ ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำทุก 15 วัน โดยใช้สายยางดูดน้ำช่วงระดับกลางบ่อให้ลดลง 2 ส่วน เหลือในบ่อไว้ 1 ส่วน แล้วปล่อยน้ำลงบ่อ โดยปล่อยให้น้ำไหลลงตามขอบบ่อ อย่าให้โดนผิวดินด้านล่าง เพราะจะทำให้น้ำขุ่นเกินไป จะตกตะกอนช้าปลาจะไม่กินอาหาร 5. ระยะเวลาการเลี้ยง ระยะเวลาการเลี้ยงตั้งแต่อายุ 15 วัน ไปจนขายได้ ใช้ระยะเวลาประมาณ 6-8 เดือน ซึ่งก็จะได้ปลาน้ำหนัก 18-20 ตัวต่อกิโลกรัม ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาหารการกินที่เราให้ด้วย สวัสดีครับ